สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel มาแล้วครับกับพอเทจใหม่ล่าสุดนะครับ หมอลำเสียงวิหกนกพงศกร 4 ตุลาคม 2567 เตรียมพบกับคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลปีที่ 5 หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรณสนามโรงเรียนบ้านค้อดอนแคนบ้านค้อคำตำบลค้อใหญ่อำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีแม่เปิดสักทีนะครับคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะก็เอาให้มันถึงใจไปเลยเอาให้มันปังไปเลยนะครับกับการเตรียมพบกับคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะเราจะได้พบกับน้องอาอายนะครับโอ้โหแพรวธิดามาเต็มเลยแล้วก็ศิลปินท่านอื่นๆนะครับนะจัดเต็มเลยงานนี้นะครับการเปิดฤดูกาลครั้งนี้เนี่ยแฟนคลับก็รอรับชมได้เลยความอลังการในครั้งนี้สุดยอดมากๆครอบครัวเสียงวิหกอลังการมากๆเฮงๆปังๆตลอดไปนะครับแล้วก็สุดยอดความสวยงามของเสียงวิหกงดงามนะครับแล้วก็ วิจิตรตระการตามากในครั้งนี้เราจะได้ดูคอนเสิร์ตอย่างเต็มรูปแบบแล้วก็มีนักดนตรีนะครับแล้วก็ขอชื่นชมไปยังเหล่าแดนเซอร์ด้วยว่าจะออกมาอลังการขนาดไหนนะครับขนนกแล้วก็มีพวกคริสตัลต่างๆประดับนะครับแสงระย้าต่างๆคอนเสิร์ตที่เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่มีคุณภาพอะครับประมาณนี้นะถ้าเรานึกถึงหมอลำเราก็ต้องนึกถึงเสียงวิหกถูกไหมครับนะตามงานต่างๆก็เริ่มจะมีมาบ้างแล้วเราจะได้เห็นเต็มรูปแบบสักทีกับการเปิดฤดูกาลปีที่ 5 นั่นเองนะครับสุดยอดเลยนะฮะเสียงวิหกขอให้มีคิวงานแสดงไหลมาตลอดเลยนะจ๊ะวงนี้นะมาตลอดมาตลอดมาตลอดฤดูกาลนี้เงินทองไหลมาเทมาไม่ได้ขาดสายเลยนะร่ำรวยบารมีด้วยนะครับบอสนกยานุน้องอายรวมถึงทุกท่านเลยนะครับขอให้ร่ำรวยบารมีรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ตลอดปีตลอดไปนะวาสนาใครได้อยู่เสียงวิหกนะครับบอกเลยว่าปังมากๆเลยเพราะว่า ทีมนี้ก็ทำงานเป็นทีมเวิร์คครับแล้วก็ช่วยเหลือกันและนี่ก็คือเป็นการตลาดอย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าพอเทจได้ปล่อยออกมาเต็มรูปแบบแล้วเราจะได้ชมกันนะครับย้ำนะครับวันที่ 4 ตุลาคม 2567 นะครับนะที่บ้าน ค้อคำตำบลค้อใหญ่อำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีนะครับใครที่อยู่ใกล้ๆก็รับชมได้เลยอย่างเต็มรูปแบบใครที่อยู่ไกลๆถ้ารักวงเสียงวิหกก็ขอให้มาดูสักครั้งเถอะท่านจะได้รู้เลยว่าทำไมทุกคนถึงรักหมอลำวงนี้นะฮะ เพราะว่าวงนี้เขาสุดยอดจริงๆนะครับบางท่านก็ถึงกับถามเลยนะครับขายบัตรวันไหนจะรอเหมือนกันนะถ้าลดน้ำหนักทัน <laughs> ไม่ใช่ลดน้ำหนักครับล้อเล่นลดน้ำน้ำลด <laughs> น้ำลดไม่ใช่ลดน้ำหนักครับน้ำลดน้ำลดนะถ้าน้ำลดทันนะเพราะว่าตอนนี้ก็ เกิดประสบอุทกภัยน้ำท่วม ก็ต้องรอให้น้ำลดก่อนบางพื้นที่ก็ย่ำแย่อยู่นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรเสียงวิหกก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆเนาะตาม งานของเขานะครับ ยังไงก็ถ้ามีกลุ่มปิดเดี๋ยวเขาก็จะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ ยังไงก็ขอให้รวยๆนะครับปังๆไปเรื่อยๆละกันนะครับ รอชมนะครับนะงานนี้ก็ตามสเต็ปนะครับ ก็ต้องมีความขลังนะแล้วก็มีความอลังการแน่นอนเพราะดูจากรูปแล้วขลังแน่นอนนะครับ ยังไงอัปเดตคิวงานเดี๋ยวจะมาบอกให้ฟังอีกทีแล้วกันนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนอันนี้คืองานล่าสุดครับ สวัสดีครับ